TV นะฮะพร้อมกับของเพื่อนอีก2คนนะฮะ เชิญเลยครับ
CarNomChan ครับโจโจ
Wafkaito ครับ บอกแล้วชีวิตนี้ดีดี
วันนี้นะฮะก็จะมาแข่งขัน PVP รอบเดียวจบนะฮะ
รอบเดียวจบครับวันช็อตวันคิว
ภายใน6 นาทีเฮ้ยไม่เอา5นาทีดีกว่าดูดีไว้ก่อน
แพ้ทำอะไรนะแพ้เต้นใช่ไหม
แพ้เต้นนะครับ
อ๋อแพ้
แพ้เต้น
รอบนี้
คือว่าเทสที่2อ่ะ
ไอ้นี่
ไม่อยากจะบอกเลยว่าเทสแรกเป็นยังไงนะ
เป็นไงเป็นไง
เทแรกผมนี่ยับเลยครับ
คนอื่นถ่ายไม่ได้แต่ผมนี่ตึงเครียดเลย
รอบแรกไฟเสียนะฮะ
ยับไม่ยั้งเลยครับรอบแรกจัดไป
ต้องใจทำครับทำใจครับ
โอ้โหเนี่ยแหละเขาเรียกว่าหัวหน้าห้องมันต้องอย่างนี้เว้ย
โอ้โหดูคนสุดท้ายก็อย่างเงี้ยนั่นแหละมันได้ดีกว่า
ดูดีดูดีดูดี มา
โอเครอบนี้เราจะมาจัดจริง
5 นาทีครับจัดไปอย่าให้เสีย มา
เลย
ขาไปหมัดโอ้ยเชียววันพันแบบไม่โดนเอ้ยอาวุธดาบกูโอ้ตวัดคนแรกเลย
เอ้ยวัน เอ้ย
ชัดตุ่มอุ้ย
อืม
อู้ดีนะหลบทัน
เจ็บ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  เฮ้ยหลบ
อืม
ตวัดดาบ
อุ้ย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 แรง
อยากรอเฮ้ยเดี๋ยวกูอยู่ไหน
แรง
เอ้ยบิน
แทง
อืมอืม
โชด ฮึบเก็บโอ้ยอาวุธ
อืม
กูอาวุธกู
อืมอืม
เฮ้ยยังรอ
อืมอืมอืม
แทงเรียบร้อยโอ้โหเก็บ 2ครับ
กระเด็น ยังไม่ไป
อึ๊บนี่ไงตู้
บินรอบตก
เออ
ตัวแรกไปแล้ว
บินไปซับเติมเลยไหมเอ้ยเชี่ยไปถึง
เออ เอออีกทีนึงอีกทีนึง
ไอ้ เชี่ย อีกทีเดียวฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
อีกทีนึง เออ
ฆ่ามันแจ็คฆ่ามันดีทีเดียวเนี่ย
อย่ากดเล็กดิ
มึงอยู่ไหนเนี่ยอ้าวไปแล้ว
เออ
อ้าวไปเองอ้าวตายเองเอ้ยโดนอะไร
อ้าวเราไปเลย อุ้ย ลบสามไม่มีทาง
เอาสรุปมึงตัวไหนอะ
ให้กูเขียวเหมือนเดิม
อ้าวเหรอ
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยเขียว
เฮ้ย
กูลบสามได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายตอมได้เต้นเว้ยตอมได้เต้นแน่ๆจังหวะนี้ทุบ
เฮ้ยทำไมตอนมัน -3อ่ะตอนเป็นไร
ไม่มีทาง
ตอมมันแพ้
อ้าวมันโดนอะไรวะ
มันโดนกูฆ่าก็โดนคนฆ่าต่ออีกคนนึงไง อุ้ยเชี่ยเฮ้ยมันกูโดนคนเดียวเลยวะเนี่ย
โอ้โหชิบหายกูบินว่ะเฮ้ยยัง
อุ้ย ยัง
ไอ้เหี้ยตาย
อย่าเพิ่งรับศพอาหาร มึงไม่กดขึ้นวะขึ้น X อะขึ้น X มันสามารถแก้ถนัด
เออกูลบหนึ่งแล้วกูลบหนึ่งแล้ว
เอ้ย
ชิบหายกู -2 แทนแล้ว
กูลบหนึ่งแล้ว
กูโดนอีกแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหลบ
กูลบหนึ่งแล้ว
เอ้ยไป เกะกะเกะกะ ขอลอยลำหน่อยเถอะ กูจะลอยลำไอเชี่ยโดนจับโอ้ยเกือบลอยลำแล้ว
อ้าว
เจ็บหายโอ้ถึงพอดีรอดไป
เฮ้ยชิบหายดวงเอง
อาวุธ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 
เรียบร้อยกูขายตอมได้เรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อยอะตอมตายแล้ว
ไม่มีทาง
เรียบร้อยแล้ว เอาแล้วไงเอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบกูวิ่งละ
ทำไปแล้ว
ชิบหายถ้ากูแพ้เนี่ยกูจบเลยเนี่ย ชิบหายนะคนดับเอ้ยอย่าอย่าฆ่ากู
โอ้ยชิบหายเกือบโดน อย่าเพิ่งอยู่
อย่า อย่าพึ่งอย่าพึ่ง กูจะตายแล้วใจเย็นเพื่อน
เฮ้ยเหยียบเลย
อย่าพึ่ง
เอาตอมก่อนอ้าวชิบหายแล้วชิบ
ตายไปซะเออ
ไปแล้ว
หายแล้ว
ชิบหายแล้วไงลบกู1แล้วว่ะ อาวุธกูอยู่ไหน แทง เก็บสองครับเก็บสองเก็บสอง
เอ้ยชิบหายกูโดนเข้าหลังอย่างเดียวเลย
หลบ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  แทงไม่โดนอีก
โอ้บิน
เปี้ยง เปี้ยงไป
เอ้ยเหี้ยกูตายแล้ว
อุ้ยอะรุน
ไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้
อุ้ย
เออ
ไอ้กูลบหนึ่ง
ไอ้แจ็คไม่ตาย
เอ้ยเดี๋ยว
ไม่ตาย
อย่าเฮ้ยตอมจะไปแล้วตอมจะไปแล้วอีกนิดเดียว อีกเดียวอีกเดียวอีกสองทีสองทีต่อไป
ต้องกระโดดไปซ้ำเติม เรียบร้อยเฮ้ยเหี้ยกูตกเอง
จับทะลวงทะลวงไส้เอา
เหี้ยกูโดนละ ไปลบสาม
ไปเต้นเลยเพื่อน
ไม่ต้องห่วงกูเต้นคนเดียวเอง จัดไป
เฮ้ยแจ็คอย่าพึ่งขวางกูกูจะทีมมัน
มันลงไปแล้ว
เออเย้ -1เว้ย
เอาแล้ว เฮ้ยมึง-4เลยอ่ะ
กูลบสี่ทำไมกูลบสี่กูยัง ต้องใส่ตกเองมั้ง
สัตว์ก็กูได้5พวกมึงก็ต้อง-4เปล่าเพื่อนเพื่อจะบวกให้มันได้5ถูกป่าวะ อ๋อจะอุ้ยใครมันปา TNT
เออ
ทุ่งทะลวงสัมพันธ์สวัสดิ์หรือเนี่ย
ตัวกูเลย
หลบไอ้แจ็คหลบไป
ไปกูโดนอีกแล้วแต่กูไม่ตาย
โค้งล้อ เฮ้ยแจ็คฆ่ามันดิแจ็คมึงจะได้เจ็บมึงจะได้เหลือ-2อย่างเดียวเนี่ยมันจะได้กลายเป็น-3แทนฆ่ามันฆ่ามัน เร็วเร็วเร็ว
เหี้ยทำไมต้องเล็งกูคนเดียวด้วยวะ
กูเชียร์โอ้ยชิบหายแจ็ค
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูโดนอีก
อย่าเพิ่งไม่อย่า
ทำไม
ฆ่ามันฆ่า
ทำไม
ของคืนแล้ว
มัน
ทำไม
นะเว้ย
ทำไม
ฆ่ามันฆ่า
จะทำไม
ของคืนแล้วทำไม
มันแจ็ค
เรา
ตูม -2 เข้ากันแล้ว
เท่ากันแล้ว เฮ้ยต้องเต้นสองคนต้องเต้นสองคน เต้นเป็นเพื่อนกูหน่อย
หลบแจ็คหลบไปเลยหลบเลยหลบไป อุ้ยระวัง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 อย่าตายแจ็คอย่าตาย
เต้นเป็นเพื่อนกูหน่อยอะตอม
โอ้โหระเบิดเอื้อ
ไอ้เหี้ยลอย
กลับมาแล้ว อุ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหอุ้ยอุ้ย
เต้นเป็นเพื่อนกูหน่อยเต้นเป็นเพื่อนกูหน่อย
เอื้อไม่ถ้ากูแพ้ไม่ได้ถ้ากูแพ้ไอ้แจ็คจะแพ้ไม่เอาไม่แพ้
เอ้ยชิบหาย เฮ้ย กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
เอ้ยหลบตีมันตีมันเออนั่นแหละขอวุฒิก่อนขอวุฒิก่อนขอวุฒิก่อนตีหลบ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 ไปแจ็คหลบไปหลบไปหลบไปแจ็คไปอย่างอุ้ย
โอ้ย
ฮึบ กลับมาแล้วอุ้ยหลบได้ โอ้โหเสียวเฮ้ยแจ็คหลบไป เอื้อตวัดตวัด
เฮ้ยทำไม
เขาเรียกว่าสามัคคีคือพังเว้ยเฮ้ยแจ็คหลบไปหลบหลบหลบนั่นแหละโดดอย่างสวย
โอ้โหโคตรลุมอ่ะ
เฮ้ยโอ้ยชิบหายกูโดนถีบกระเด็น
จัดตวัดมันโอ้ ยังอยู่ยังอยู่
จังไม่ตาย
ยังอยู่แจ็คยังอยู่แจ็คหลบไปหลบโอ้โหเดี๋ยวตายละ
โอ้ยเหี้ยตาย ร่างแตกเลย
หลบหลบหลบ
อุ้ยชิบหาย
ตูม โอ้โหจะทันไหมเนี่ยรอบเดียวเนี่ย
ไม่ทัน ยังไงก็ไม่ทัน
เฮ้ยทัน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 ถ้ามึงฆ่าแล้วมันจะ-2มันจะ-3เว้ย กูเฮ้ยเดี๋ยวแจ็คมาฆ่ากูมาแจ็คมาฆ่ากูมาฆ่ากูมาฆ่ากูลูกเลือกกูเหลือเดียวเอง
โอ้โหเหี้ยโคตรเกรียนอ่ะ
มาฆ่ากูมาฆ่ากู มาฆ่ากูเอาฆ่ากูฆ่ากูฆ่ากูดิวะไอ้เหี้ยมึงฆ่ากูไม่ใช่จะตอบมาฆ่ากู
เชี่ยเตะไม่โดน
มาฆ่ากูลูกฆ่าฆ่าฆ่ากูเออแหละเออกูตายเออ งะงะงะ
เฮ้ยกูได้เต้นสองคน
แจ็คมาฆ่ากูอีกที
กูได้เต้นสองคน
เยี่ยมเออ อยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้อยู่นิ่งๆเลย อยู่นิ่งอยู่นิ่ง
ไป 3 2 1แล้วเร็วๆได้เต้นสองคนได้เต้นสองคน
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย ดิงเป็นไงลงมาอย่างรอ
ยังไงก็ที่สามเว้ย
เออ
ๆที่สองเท่ากันเป็นไงครับ
เฮ้ยสกอร์เท่ากันไว้เต้นคู่เต้นคู่
งัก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 
เล่นคู่ควยอะไรกูไม่เต้น
คนละครึ่งเพลงกูบอกเลยคนละครึ่งเพลง
อย่า
เต้นด้วยกัน
ก็เต้นด้วยกันนะเว้ย
คนละครึ่งเพลง
ผมนี่จีจีให้เลยครับ
เดี๋ยวกูเป็น
ให้จีจีเลย
จีเลย
ตากล้องแล้วก็อยู่แบบนิ่งๆให้แบบอยู่ระหว่างกลางให้ไม่ต้องห่วงอยู่นิ่งๆยืนนิ่งๆให้
เต้นคู่เต้นคู่
รูปไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับ
ไม่เอาไม่เอาเราต้องเอาเพลงอื่นเพลงอื่น
เอาละ
เวล3ครับพี่น้องตบมือให้กูหน่อย
โอ้
โอเคทำไมเขาออก
โหโคตร
ตบมือ
แล้วไม่
โกงอ่ะโกงเรา
ให้เพื่อนๆ
เออ
มากอ่ะ
สุดยอดมาก
เขาเรียกมาเป็นทีมเวิร์ก
อย่างโกงอ่ะ
โคตรโหด
ไอ้เหี้ย
ไม่รู้ไม่รู้คนละครึ่ง
ถ้าสมมติกูแพ้พวกมึงนะเว้ย แต่จริงพวกมึงจะลุมกูก็ได้เนี่ยเอาจริงๆไงก็แพ้ว่ะ
เออ
แต่กูเห็นดูจากโชคชะตาแล้วเว้ยมาถึงนะเว้ย
มาเว้ย
โอ้
ไอ้เชี่ยแจ็คกับไอ้ตอมไม่ลุมกูคนแรกเราผิดทำไมกูดูคนเดียวปับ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 จะกิ้งคนแรกกันเนี่ย
โอ้
ไปทุกเกมเลยล่ะ
อือหือ
ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับ
โอเค
โอเค
6 นาที
บายครับ
ก็จบคลิปเลยครับบ๊ายบายครับ
จัดไป บ๊ายบายโจโจ
บายบาย